สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ เราไปกินร้านของ Kyutaeoppa นั่นเองนะคะ เป็นร้าน Space Zoo นั่นเองนะคะทุกคน นี่เลย คนเยอะมาก ตอนนี้นะคะพี่คิวเทก็ยืนอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยวเราพาไปดูพี่คิวเทกัน
สวัสดีครับ
จากช่องอะไรช่องอะไรคะ
เฮ้ยจะปากครับผมทุกคนผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับผมเป็นไก่ครับ ขายไก่ครับผม ขายไก่ทอดครับ
ร้านอะไรคะพี่โพด
ร้านไก่ไก่ทอดครับอ๋อหมายถึงชื่อร้านชื่อร้านชื่ออะไรไอ้ Space Zoo ครับผม Space Zoo ไอ ชื่อมันจะสอดคล้องกับพวก KFC อะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายๆกันใช่ ไอร้านผมขายไก่ครับ นี่คนพวกนี้ชอบกินไก่หมดเลยครับ ชอบกินไก่เขาผมก็ชอบกินไก่ครอบครัวชอบกินไก่ไหมครับ
ชอบค่ะ
ไอ้ครอบครัวหมดใช่
อร่อยค่ะยกมือยกมือ
ใช่ยกมือ กินไก่กินไก่ กินเยอะไปก็เป็นเกาต์นะครับใช่ว่ากินพอดีก็ดีต่อใจนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็ยืนรอต่อแถวเลยแถวยาวมาก ยังไงก็อย่าลืมมากินร้านพี่ Kyutaeoppa กันเยอะๆนะคะ อยู่ที่แถวสยามสเคปนะคะทุกคน อยู่ตรงใกล้ๆเรดซันนะคะแล้วก็อยู่ตรงข้ามเอ็นคอนเซ็ปต์ค่ะทุกคนมากันได้ มากันเยอะๆนะ นี่ก็จะเป็นภายในบรรยากาศร้านนะคะทุกคน ร้านใหญ่มาก คนต่อคิวเยอะมาก แต่เราผู้โชคดีของทุกคนเราได้แบบคิวสุดท้ายพอดีเป๊ะ เขาบอกไม่รับจากใครแล้ว ไม่รับใครต่อเพิ่มแล้ว
สวัสดีครับก็ร้านเรานะครับทุกคนอยู่ซอย 10 นะครับทุกคนก็เดินตรงมานี่ดูดูนี่ เดินตรงมานะเดินก็ได้ไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวมันเหนื่อยเดินมา เดินมาแล้วก็หันปั๊บโอ้ยสีม่วงร้านผมครับผม Space Zoo อยากให้มาเยอะนะครับแล้วก่อนถึงสีม่วงมันจะมีร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้ ร้านครูมาเนี่ยร้านผมครับ
I know that you being gone, you and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood ran out, don't wanna know one else. That's what I used to know. Reset my life after you go. And the